สาธุ กระรอกขาวนะครับ ธรรมชาติ ที่ผมอยู่นี้คือวัดป่าอ่างน้ำเย็น ตำบลกระทิง อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ได้มาครองผ้าขาวอยู่ที่นี่ บรรยากาศภายในวัดนะครับ ก็เงียบสงบ อยู่กับธรรมชาตินะครับ ก็จะมีพระองค์ใหญ่อยู่ด้านบนนะครับ ก็ถ้าใครมีเวลาที่ต้องการมาไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิก็เรียนเชิญเลยนะครับ มีสถานที่เงียบสงบ ดีมากเลยนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับ สาธุครับ